สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะ สุผู้สุคนเลยเด้อ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับยายใบ มื้อนี้นะคะ มาพบกับยายใบ ยายใบเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อค่ะเด้อ เป็นยายใบกินแซ่บนะคะ พี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายใบแน่จ้านะจ๊ะ ห่างหายไปโดนพี่น้องเป็นเกือบเดือนนะคะ มื้อนี้ยายใบจะพามากินนี่เลยจ้า ยำแหนมพี่น้อง คลิปแรกของ อันหายไปเดือนหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้องเนาะ ว่ายายใบบ่หายไปไสเด้อพี่น้อง เฮ็ดโอทั้งเดือนเลยค่ะ บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยำแหนมยั่วๆ จ้า มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ มาเด้อพี่น้องมา แซ่บบ่ดู บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ยำแหนมเนี่ย จักสิแซ่บบ่เนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย เหี่ย วันหยุดค่ะ บ้านก็บ่ได้กลับพี่น้องเอ้ย โควิด โควิด กินกับใบชะพลูนะคะพี่น้องค่ะ ใบชะพลู อีสาน สิสำลัก อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า ใบหยัง ใบผักอีเลิศ อ่อมบักหอยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อ่อมบักหอยเนี่ย ผักอีเลิศ เนี่ย อ่อมใส่บักหอย อ่อมปลาไหลก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ ผักอีเลิศนี่จะบอกให้ คนที่กินเนาะ คนที่มัก ยายใบกินทุกอย่างค่ะ มาเด้อ มาเด้อนี่ ใบอัน ผักสลัด เอามาวางสวยงามกินได้พร้อมพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้กลับ พื้นที่สีแดง สมุทรปราการก็บ่ได้กลับ ขอเสียงคนบ่ได้กลับบ้านแหน่เร็ว <laughs> โอ้ เหี่ยหมดแล้วพี่น้อง ยายใบเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อพี่น้อง เป็นยายใบกินแซ่บนะคะ กดติดตามให้ยายใบแน่เนาะค่ะเนาะ วันหยุดยังบ่ได้เฮ็ดหยังกินอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดอิหยังลงคลิปดีดอกพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะโอ้ยเส้นแหนมอิหยังมันยาวแท้ แซ่บ กินแล้วก็นอน คักขนาด อันนี้ยายใบซื้อไมค์มาใหม่เด้อพี่น้อง ลองไมค์ใหม่พร้อม ไมค์เก่ามันดังจวดจวด ผู้ใดที่เบิ่งแล้วก็ติดตามยายใบจะฮู้นะคะนะ ว่าไมค์ยายใบนี่มันดังแบบ ค่อยเบิ่งว่าไมค์ใหม่เป็นจั่งใดพี่น้อง อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ เขากลับกันลื่นลื่นๆอยู่ เฮาก็บ่ได้กลับพี่น้องเอ้ย กินแล้วนอน กินแล้วนอนอยู่นี่แหละพี่น้อง ยำแหนม คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> คิดฮอดพี่น้องก็เลยมากินให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ มาพบมาพ้อกับพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นได้แล้วจ้า ข้างล่างนะคะเนาะ สวัสดีจ้า